สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหคุณเหนือรถเต็มเลยดูส
วันนี้รถ
ิ
touring เข้าถึงเก้าคัน
เยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันหน้าหนาวใครๆก็บอกว่าอยากออกรถอยากออกรถอยากออกรถ
ใช่แล้วเนี่ยเราก็เลยเอารถมาลงถึงเก้าคันเลยครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเนี่ยรถทั้งเก้าคันเนี่ยมีรุ่นอะไรบ้างแล้วก็สีอะไรบ้าง
อ่า ไปเลยไปดูกัน
ไป ไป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 
โอ้แล้วก็เปิดกันมาแล้วนะคะสำหรับรุ่น Touring ของเราเก้าคันเมื่อกี้มีอะไรกันบ้างคุณเหนือ
มี Road Glide มาห้าครับแล้วก็มี Street Glide มาสี่คันเป็นเก้าคันนะครับ
โอ้
ทุกคันเนี่ยสามารถซื้อได้
โอนจองตอนนี้ได้เลยไหม
ได้เลย
อยากได้มากเลยเนี่ย
เอาดิ
เขาอย่างนี้เขาบอกของขาดเราอยากได้
สีดำเนี่ยของขาดหนักเลยหนักเลยโอ้โหแต่เรามี
เหรอ ราคา มีนะ
เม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 
อ่ะคันนี
คันนี้ส้วยผมชอบเป็นสี two-tone นะครับ
ค่ะ
ก็คือพื้นฐานก็มีสีดำเหมือนเดิม
ค่ะ
แต่เพิ่มสีแดงมา
อ่า
อ่าเป็นไง
แดงสวยนะ
แดงสวยแดงก็
แดงสวย
ไม่โหสวย
สวยสวยสวย
ผมชอบอันนี้ผมชอบผมชอบกับสีดำ
เฉดสีแดงนี้สีสวยกล้องมาดูใกล้ๆได้เลยนะคะสีมันจะเป็นแบบสีออกแบบแดง
Viking Red
อ่า
อ่า Viking Red แล้วก็ slash black ก็คือ Viking Red and black นั่นเอง
แล้วก็นี่นะคะคืออีกคันหนึ่งสียอดฮิตของเราคือสี
สี Snake Venom ครับผมเป็นสีประจำปีของ สองพันยี่สิบเอ็ด เลย
โอ้โห หายากแต่หาได้สำหรับโชว์รูมของเรานะ
มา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 สี
อ่า เนื่องจากว่าอันนี้มันโดดเด่นมากเลยคุณไม่ว่าจะเป็นเนี่ยเลขหนึ่งนะคะ
อ่าเลขหนึ่งตรงที่ด้านหน้านะครับแล้วก็เลขหนึ่งที่กระเป๋านะครับแล้วก็สีเนี่ยจะเป็นมองคุณลองดูหลายๆมุมจะมีเขียวมีม่วงมีน้ำเงิน
ค่ะ ใช่ถูกต้องมันดูเป็นงูพิษจริงๆแหละคันนี้
งูพิษคันนี้คืองูพิษนางงูพิษ
นะ และนี่นะคะก็คือ Touring อีกรุ่นหนึ่งนะคะที่ยอดฮิตเหมือนกันคือรุ่น
Street Glide Special
อ้าว
อ๋อเหรอ
<laughs> อ่าแล้ววันนี้นะคะมีมากี่คันคุณเหนือ
หนึ่งสองสามสี่คันครับ
สี่คัน
ใช่ครับ
จองได้ไหม
ได้ดิได้เลย
เพราะว่ารู้สึกอยากเปลี่ยนใจอะรุ่นเมื่อกี้พอเห็นรุ่นนี้เรารู้สึกรุ่นนี้ก็หล่ออ่า
ชอบนี้ใช่ไหม ไอ้นี่คือรุ่นในตำนานเลยนะ
อ่าฮะ
หัวเขาเรียกว่าหัวแบบ Blackwing
Touring ที่เป็นแบบว่า Road Glide ก็มาลองดูมาลองนั่งดู
shark เขาเรียกว่า shark nose นะ
Shark Nose เห็นเขาเรียกว่าปลาดุก
ปลาดุกคือภาษาไทย
อ๋อ
ถ้าภาษาอังกฤษอ่ะเขาเรียกว่าหัวฉลาม shark nose คุณสังเกตปลาฉลามหน้ามันยื่นเออ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่อันนั้นก็เท่อีกแบบแต่แบบนี้ก็เท่อีกแบบนี้
ภาษาไทย เรียก shark nose อันนี้เรียก blackwing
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 เลือกไม่ถูกเลยอะค่ะลังเล ฉันอยากเก็บไว้ทั้งสองคันเลยคุณเหนือ
อ้าว ถ้าคุณสนใจตอนนี้คุณไม่มาที่โชว์รูมผมก็ได้เดี๋ยวผมมีงานมอเตอร์เอ็กโป
ที่ไหนเมื่อไหร่ยังไง
ที่เมืองทองธานี
วันที่
วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสอง
โอ้โหมี
ธันวาคมนะฮะ
มีงานแบบนี้ก็ต้องไปดูที่งานสิ อยากได้บัตรด้วย
แต่ที่บัตรมาเอาที่โชว์รูม
โอเค
ต้องมาที่โชว์รูมนะครับฝากไว้ด้วยเพราะว่าตอนนี้ มันจะไปเจอที่ตรงนั้นไม่ได้ละ
ไม่ได้
อ่าเพราะว่าเขาจะเรื่องเข้มงวดเรื่องโรคติดต่อป้องกัน
ใช่ แต่ถ้าเกิดไม่อยากเจอคนเยอะไปที่นู่นแล้วก็
โชว์รูมของเราครับ พระรามเก้าซอยยี่สิบสี่
มาง่ายๆเลยนะ
ไม่ต้องเจอคนเยอะบางๆแอร์เย็นๆนั่งคุยกันเรื่อยๆนะ
ใช่
จะต่อรองนู่นนี่ก็ว่ากันมา
พร้อมจบ
พร้อมจบ
นะคะทุกดิว
ทุกเคส อ่า
แล้วพบกันนะ
บ๊ายบาย